สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาเรียนรู้กันต่อนะครับ ในแนวพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในชุดที่สองนะครับ เรามาเริ่มกันในข้อที่หนึ่งเลยนะครับ คำถามก็คือถามว่าคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยเขามีอำนาจหน้าที่อย่างไร มีอำนาจหน้าที่อย่างไรคณะกรรมการชุดนี้นะครับ กอไก่ มีหน้าที่สอดส่องดูแลและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ ขอไข่ให้คำปรึกษาแก่เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ตามที่บุคคลดังกล่าวร้องขอทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองกำหนด ข้อควายมีหนังสือเรียกให้เจ้าหน้าที่หรือบุคคลอื่นใดเนี่ยมาชี้แจงหรือแสดงความคิดเห็นประกอบการพิจารณาได้งองูถูกทุกข้อ ข้อนี้คำตอบน่าจะเป็นข้อไหนครับคุณผู้ชม เฉลยงองูถูกทุกข้อนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวบทกฎหมาย ที่บัญญัติเอาไว้ เต็มๆเลยนะครับว่ามีหน้าที่อย่างไรนะครับ มาตรา สิบเอ็ด บัญญัติว่าคณะกรรมการ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ย เขามีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งก็คือการสอดส่องดูแลและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ สอง ให้คำปรึกษาแก่เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ตามที่บุคคลดังกล่าวร้องขอทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองกำหนด สาม มีหนังสือเรียกให้เจ้าหน้าที่หรือบุคคลอื่นใดมาชี้แจงหรือแสดงความเห็นประกอบการพิจารณาได้ สี่ เสนอแนะในการตราพระราชกฤษฎีกาและการออกกฎกระทรวงหรือประกาศตามพระราชบัญญัตินี้ ห้า จัดทำรายงานเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้เสนอคณะรัฐมนตรีเป็นครั้งคราวตามความเหมาะสมแต่อย่างน้อยเนี่ยปีละหนึ่งครั้งเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการปฏิบัติราชการทางปกครองให้เป็นไปโดยมีความเป็นธรรมและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น หก เรื่องอื่นตามที่คณะรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีมอบหมาย นี่คือบทบาทอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ คำถามที่สอง หน่วยงานใดทำหน้าที่เป็นสำนักงานเลขานุการของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง กไก่ สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ขอไข่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี คอควายสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย งองูสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เฉลยกอไก่นั่นเองนะครับก็คือสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ในมาตราที่สิบบัญญัติว่าให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาทำหน้าที่เป็นสำนักงานเลขานุการของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองและก็รับผิดชอบงานธุรการงานประชุมการศึกษาหาข้อมูลและกิจการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ คำถามที่สามเจ้าหน้าที่ตามข้อใดไม่สามารถทำการพิจารณาทางปกครองได้ เจ้าหน้าที่นะครับถ้า เป็นเจ้าหน้าที่ตามข้อใดไม่สามารถพิจารณาทางปกครองได้ กอไก่เป็นคู่กรณีเอง ขอไข่เป็นคู่มั่นหรือคู่สมรสของคู่กรณี คอควายเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้งองูถูกทุกข้อ เฉลยข้ององูถูกทุกข้อนะครับ ข้อนี้เนี่ย ถ้าเป็น ตั้งแต่กอไก่ถึงข้อควายเนี่ยทุกข้อเลยไม่สามารถพิจารณาทางปกครองได้นะครับเขาบัญญัติเอาไว้ในมาตราสิบสามเจ้าหน้าที่ดังต่อไปนี้จะทำการพิจารณาทางปกครองเนี่ยไม่ได้ หนึ่งก็คือเป็นคู่กรณีเองสองเป็นคู่มั่นหรือคู่สมรสของคู่กรณีสามเป็นญาติของคู่กรณีก็คือเป็นบุพการี หรือผู้สืบสันดานไม่ว่าชั้นใดๆหรือเป็นพี่น้องหรือลูกพี่ลูกน้องนับได้เพียงภายในสามชั้นถ้าเป็นถ้าเป็นบุพการีผู้สืบสันดานนะครับ ไม่ว่าชั้นใดๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็นพี่น้องลูกพี่ลูกน้องเนี่ยนับได้เพียงสามชั้น หรือถ้าเป็นญาติที่เกี่ยวพันกันทางการแต่งงานเนี่ยก็นับได้เพียงสองชั้นเท่านั้นนะครับ สี่เป็นหรือเคยเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมหรือผู้พิทักษ์หรือผู้แทนหรือตัวแทนของคู่กรณี ห้าเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้หรือเป็นนายจ้างของคู่กรณีหกกรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับนี่เป็น เจ้าหน้าที่ที่ไม่สามารถที่จะทำการพิจารณาทางปกครองได้นั่นเองนะครับ ต่อมาในข้อที่สี่ บุคคลใดอาจเป็นคู่กรณี ในการพิจารณาทางปกครองได้ตามขอบเขตสิทธิ์ ที่ตามขอบเขตที่สิทธิ์ของตนถูกกระทบกระเทือนหรืออาจจะถูกกระทบกระเทือนโดยมิอาจหลีกเลี่ยงได้บุคคลใดอาจเป็นคู่กรณีนะครับคู่กรณีเนี่ยก็คือ สิทธิของตนเองถูกกระทบกระเทือน นะครับกอไก่เป็นบุคคลธรรมดาขอไข่คณะบุคคล คอควายนิติบุคคล งองูถูกทุกข้อ เฉลยข้องงองูนะครับถูกทุกข้อ มาตรา ยี่สิบเอ็ด บัญญัติว่าบุคคลธรรมดาคณะบุคคลหรือนิติบุคคลก็ตามเนี่ยอาจจะเป็นคู่กรณีในการพิจารณาทางปกครองได้ตามขอบเขตที่สิทธิ์ของตนถูกกระทบกระเทือนนะครับหรือว่าอาจจะถูกกระทบกระเทือนโดยที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาคณะบุคคลนิติบุคคลก็ตามนะครับสิทธิของคนผู้นั้นเนี่ยถูกกระทบกระเทือนหรืออาจจะถูกกระทบกระเทือนนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะมาเป็นคู่กรณีในการพิจารณาทางปกครองได้นะครับ คำถามที่ห้า ผู้มีความสามารถกระทำการในกระบวนการพิจารณาทางปกครองได้เนี่ยจะต้องเป็นบุคคลตามข้อใด ผู้ที่จะมีความสามารถเข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางปกครองนะครับกอไก่บุคคลธรรมดา ขอไข่ผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ คอควายผู้ซึ่งบรรลุนิติภาวะ งองูไม่มีข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อคอควายนะครับ ก็คือผู้ที่จะเข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางปกครองได้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับมาตรา ยี่สิบสอง บัญญัติว่าผู้ที่มีความสามารถกระทำการในกระบวนการพิจารณาทางปกครองได้จะต้องเป็นวงเล็บหนึ่งผู้ซึ่งบรรลุนิติภาวะ สอง ผู้ซึ่งมีบท กฎหมายเฉพาะกำหนดให้มีความสามารถกระทำการในเรื่องที่กำหนดได้แม้ว่าผู้นั้นจะยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือมีความสามารถ นะครับถูกจำกัดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็หมายความว่าถ้าถ้าเป็นกรณียังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ย สามารถเข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางปกครองได้เนี่ยก็คือมีบท กฎหมายเฉพาะกำหนดเอาไว้นะครับว่าสามารถเข้ามาในการพิจารณาทางปกครองได้นะครับจึงจะ จึงจะให้ผู้ที่ไม่ไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยเข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางปกครองได้นะครับ สาม นิติบุคคลหรือคณะบุคคลก็ได้ตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด โดยเป็นโดยมีผู้แทนหรือตัวแทนก็แล้วแต่กรณีนะครับในส่วนของนิติบุคคลหรือคณะบุคคล สี่ ผู้ซึ่งมีประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีหรือหรือผู้ซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายในราชกิจจานุเบกษากำหนดให้มีความสามารถกระทำการในเรื่องที่กำหนดได้ แม้ผู้นั้นจะยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือความสามารถถูกจำกัดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่เขากำหนดว่าเป็น ผู้ซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับตรงนี้ไม่ต้องมีกฎหมายเฉพาะไปกำหนด หรือไปเป็นข้อยกเว้นนะครับแต่ถ้าเป็นบุคคลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยจะต้องมีบทกฎหมายเฉพาะกำหนดให้มีความสามารถกระทำได้ในเรื่องที่กำหนด นะครับหรือผู้ที่ผู้ซึ่งมีประกาศของนายกรัฐมนตรี นะครับ ผู้หรือผู้ซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายในราชกิจจานุเบกษาให้มีความสามารถกระทำการในเรื่องที่กำหนดได้แม้ว่าผู้นั้นจะยังไม่บรรลุนิติภาวะก็ตามนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือผู้ที่มี ความสามารถกระทำการในกระบวนการพิจารณาทางปกครองได้นั่นเองนะครับ คำถามที่หกข้อใดถูกต้องกรณีมีการยื่นคำขอโดยมีผู้ลงชื่อร่วมกันเนี่ยเกินห้าสิบคนหรือมีคู่กรณีเกินห้าสิบคน ถ้ามีคนมายื่นคำขอหรือคู่กรณีเกินห้าสิบคนเนี่ย การดำเนินการตามข้อใดถูกต้องกอไก่ ให้เจ้าหน้าที่ในเรื่องนั้นแต่งตั้งบุคคลใดก็ได้เป็นตัวแทนร่วมของบุคคลดังกล่าวนะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปแต่งตั้งใครขึ้นมาก็ได้นะครับเป็นตัวแทน ขอไข่เจ้าหน้าที่ แจ้งให้บุคคลใดก็ได้ที่มีรายชื่อ ในการยื่นคำขอเนี่ยเสนอตนเป็นตัวแทนร่วมกับบุคคลดังกล่าว นะครับ ในข้อขอไข่เนี่ยเจ้าหน้าที่แจ้งให้บุคคลใดก็ได้ที่มีรายชื่อเนี่ย ที่ยื่นคำขอมาเป็นตัวแทนนะครับในกอไก่ก็คือให้เจ้าหน้าที่ในเรื่องนั้นแต่งตั้งไปเลยนะครับ คอควายถ้าในคำขอมีการระบุให้บุคคลใดเป็นตัวแทนของบุคคลดังกล่าวหรือมีข้อความเป็นปริยายให้เข้าใจได้เช่นนั้นก็ให้ถือว่าผู้ที่ถูกระบุชื่อเป็นตัวแทนร่วมของคู่กรณีเหล่านั้น งองูไม่จำเป็นจะต้องมีตัวแทนร่วมของบุคคลทั้งห้าสิบคนนะครับเจรจาหรือดำเนินการพิจารณาทางปกครอง ทั้งร่วมกันทั้งห้าสิบคนเลยไม่ต้องมีตัวแทนร่วมนะครับ เฉลยคอควาย ก็คือถ้าในคำขอเนี่ยเขามีการระบุให้บุคคลใดเป็นตัวแทนของบุคคลดังกล่าวหรือมีข้อความเป็นปริยายให้เข้าใจได้ได้เช่นนั้นเนี่ยก็ให้ถือว่าผู้ที่ถูกระบุชื่อเป็นตัวแทนร่วมของคู่กรณีเหล่านั้นนะครับ เพราะนั้นนะครับ คำขอมีการ มีการระบุให้บุคคลใดเป็นตัวแทนตรงนี้ก็ให้คนนั้นเป็นตัวแทนนะครับหรือไม่ได้ระบุแต่ว่ามีข้อความเป็นเป็นการที่สามารถจะเข้าใจได้โดยปริยายนะครับว่า ใครเป็นตัวแทนเนี่ยก็ให้ถือว่าผู้ที่ถูกระบุชื่อตรงนั้นเนี่ยเป็นตัวแทนร่วมของคู่กรณีเหล่านั้นนะครับตรงนี้มาตรา ยี่สิบห้า บัญญัติเอาไว้นะครับว่าในกรณีที่มีการยื่นคำขอโดยมีผู้ลงมือลงชื่อร่วมกันเกินห้าสิบคนหรือมีคู่กรณีเนี่ยเกินห้าสิบคนยื่นคำขอที่มีข้อความอย่างเดียวกันหรือทำนองเดียวกันถ้าในคำขอมีการระบุให้บุคคลใดเป็นตัวแทนของบุคคลดังกล่าวหรือมีข้อความเป็นปริยายให้เข้าใจได้เช่นนั้นเนี่ยก็ให้ถือว่าผู้ที่ถูกระบุชื่อดังกล่าวเนี่ยเป็นตัวแทนร่วมของคู่กรณีเหล่านั้น วรรคที่สองในกรณีที่มีคู่กรณีเกินห้าสิบคนยื่นคำขอให้มีคำสั่งทางปกครองในเรื่องเดียวกันโดยไม่ได้มีการกำหนดให้บุคคลใดเป็นตัวแทนร่วมของตนตามวรรคหนึ่งให้เจ้าหน้าที่ในเรื่องนั้นแต่งตั้งบุคคลที่คู่กรณีฝ่ายข้างมากเห็นชอบเป็นตัวแทนร่วมของบุคคลดังกล่าว ในกรณีนี้ก็ให้ให้นำความในมาตรา ยี่สิบสี่ วรรคสองและวรรคสามมาบังคับใช้โดยอนุโลมนะครับ วรรคต่อมาตัวแทนร่วมตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสองต้องเป็นบุคคลธรรมดา วรรคที่ สี่คู่กรณีจะบอกเลิกการให้ตัวแทนร่วมดำเนินการแทนตนเมื่อใดก็ได้แต่จะต้องมีหนังสือแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบและดำเนินการใดๆในกระบวนการพิจารณาทางปกครองต่อไปด้วยตนเอง ตัวแทนร่วมเนี่ยจะบอกเลิกการเป็นตัวแทนเมื่อใดก็ได้ แต่ต้องมีหนังสือแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบกับจะต้องแจ้งให้คู่กรณีทุกรายทราบด้วยนะครับ ต่อมาคำถามที่เจ็ดเอกสารในการยื่นคำขอต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยถ้าเขาจัดทำเป็นภาษาต่างประเทศ ถามว่าข้อใดถูกต้องนะถ้าเขาทำมาเป็นภาษาต่างประเทศเนี่ยข้อใดถูกต้องกอไก่ไม่สามารถยื่นเอกสารเป็นภาษาต่างประเทศได้ก็คือไม่รับเลยนะครับรับเฉพาะเพราะภาษาไทยเท่านั้น ขอไข่สามารถยื่นเป็นภาษาต่างประเทศเจ้าหน้าที่ก็สามารถรับได้นะครับกอไก่ก็คือไม่ไม่รับเลยนะครับขอไข่รับได้ข้อควายถ้าเป็นเอกสารที่ทำขึ้นเป็นภาษาต่างประเทศก็ให้คู่กรณีจัดทำคำแปลเป็นภาษาไทยและรับรองความถูกต้องมาให้ภายในระยะเวลาที่กำหนดด้วย งองู ให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เลยว่าจะรับหรือไม่รับก็ได้กรณีที่เป็นภาษาต่างประเทศนะครับ เฉลยคอควาย ถ้าเป็นเอกสารที่ทำขึ้นเป็นภาษาต่างประเทศให้คู่กรณีเนี่ยจัดทำเป็นคำแปลเป็นภาษาไทยและรับรองความถูกต้องมาให้ภายในระยะเวลากำหนดอ่านี่คือก็คือรับได้จะจะแต่จะต้องจัดทำเป็นภาษาไทยแปลมาแล้วก็รับรองสำเนามาให้เรียบร้อยภายในเวลาที่กำหนดนะครับ ตรงนี้เขาบัญญัติเอาไว้ในมาตรา ยี่สิบหก เอกสารที่ยื่นต่อเจ้าหน้าที่นะนั้นให้จัดทำเป็นภาษาไทยอ่าวรรคต่อมานะครับถ้าเป็นเอกสารที่ทำขึ้นเป็นภาษาต่างประเทศก็ให้คู่กรณีจัดทำคำแปลเป็นภาษาไทยที่มีการรับรองความถูกต้องมาให้ภายในระยะเวลาที่เจ้าหน้าที่กำหนด ในกรณีนี้ให้ถือว่าเอกสารดังกล่าวได้ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ในวันที่เจ้าหน้าที่ได้รับคำแปลนั้น นะครับให้ได้ถือว่าได้รับเมื่อได้รับคำแปลนะครับเว้นแต่เจ้าหน้าที่จะยอมรับเอกสารที่ทำขึ้นเป็นภาษาต่างประเทศ และในกรณีนี้ให้ถือว่าว่าวันที่ได้ยื่นเอกสารฉบับที่ทำขึ้นเป็นภาษาต่างประเทศเป็นวันที่เจ้าหน้าที่ได้รับเอกสารดังกล่าว วรรคต่อมาการรับรองความถูกต้องของคำแปลเป็นภาษาไทยหรือการยอมรับเอกสารที่ทำขึ้นเป็นภาษาต่างประเทศก็ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับ คำถามที่แปดในกรณีที่มีผู้ยื่นคำขอหากมีเอกสารใดไม่ครบถ้วนให้เจ้าหน้าที่แจ้งผู้ยื่นคำขอทราบภายในกี่วันนับแต่วันที่ได้รับคำขอกอไก่เจ็ดวัน ขอไข่สิบห้าวันคอควายสามสิบวันงองูสี่สิบห้าวัน เฉลยกอไก่เจ็ดวันนะครับมาตรายี่สิบเจ็ดบัญญัติว่าให้เจ้าหน้าที่แจ้งสิทธิ์และหน้าที่ในกระบวนการพิจารณาทางปกครองให้คู่กรณีทราบตามความจำเป็นแก่กรณี วรรคสองเมื่อมีผู้ยื่นคำขอเพื่อให้เจ้าหน้าที่มีคำสั่งทางปกครองเนี่ยก็ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้รับคำขอที่จะต้องดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของคำขอและความครบถ้วนของเอกสารบรรดาที่มีกฎหมายหรือกฎกำหนดให้จะต้องยื่นมาพร้อมกับคำขอ หากคำขอไม่ถูกต้องก็ให้เจ้าหน้าที่ดังกล่าวเนี่ยแนะนำให้ผู้ยื่นคำขอดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติมเสียให้ถูกต้อง และหากมีเอกสารใดไม่ครบถ้วนให้แจ้ง ให้ผู้ยื่นคำขอทราบทันทีหรือภายในไม่เกินเจ็ดวันนับแต่วันที่ได้รับคำขอ ในการแจ้งดังกล่าวเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อของผู้รับคำขอ และระบุรายการเอกสารที่ไม่ถูกต้องหรือยังไม่ครบถ้วนให้ผู้ยื่นคำขอทราบพร้อมทั้งบันทึกการแจ้งดังกล่าวไว้ในกระบวนการพิจารณาจัดทำคำสั่งทางปกครองนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ให้ผู้ยื่นคำขอเนี่ยเจ้าหน้าที่จะต้องแจ้งให้ผู้ยื่นคำขอทราบทันทีหรือภายในเวลาไม่เกินเจ็ดวันนับแต่วันที่ได้รับคำขอ คำถามที่เก้า เจ้าหน้าที่ต้องพิจารณาพยานหลักฐานที่ตนเห็นว่าจำเป็นแก่การพิสูจน์ข้อเท็จจริง นะครับตรงนี้เนี่ยมารับคำขอแล้วเจ้าหน้าที่ก็มีหน้าที่พิจารณาพยานหลักฐานที่จำเป็นต่อการพิสูจน์นะครับ ในการนี้เนี่ย ให้รวมถึงการดำเนินการตามข้อใด นะให้รวมถึงการดำเนินการตามข้อใด กอไก่ แสวงหาพยานหลักฐานทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง ขอไข่ขอข้อเท็จจริงหรือความเห็นจากคู่กรณีพยานบุคคลหรือพยานผู้เชี่ยวชาญ ข้อควายขอให้ผู้ครอบครองเอกสารส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องงองูถูกทุกข้อ เฉลยงองูถูกทุกข้อนะครับมาตรายี่สิบเก้าบัญญัติว่าเจ้าหน้าที่จะต้องพิจารณาพยานหลักฐานที่ตนเห็นว่าจำเป็นแก่การพิสูจน์ข้อเท็จจริงในการนี้เนี่ยให้รวมถึงการดำเนินการดังต่อไปนี้ด้วย วงเล็บหนึ่งแสวงหาพยานหลักฐานทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง วงเล็บสองนะครับรับฟังพยานหลักฐานคำชี้แจงหรือความเห็นของคู่กรณีหรือของพยานบุคคลหรือพยานผู้เชี่ยวชาญ ที่คู่กรณีกล่าวอ้างเว้นแต่เจ้าหน้าที่เห็นว่าเป็นการกล่าวอ้างที่ไม่จำเป็นฟุ่มเฟือยหรือเพื่อประวิงเวลา สาม ขอข้อเท็จจริงหรือความเห็นจากคู่กรณีพยานบุคคลหรือพยานผู้เชี่ยวชาญ สี่ ขอให้ผู้ครอบครองเอกสารส่งเอกสารที่เกี่ยวข้อง ห้า ออกไปตรวจสถานที่นะครับนี่คือ การที่เจ้าหน้าที่จะต้องพิจารณาพยานหลักฐานที่ตนเห็นว่าจำเป็นแก่การพิสูจน์นะครับแล้วก็รวมถึงการดำเนินการต่างๆเหล่านี้นะครับ คู่กรณีจะต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงและก็มีหน้าที่ในการแจ้งพยานหลักฐานที่ตนทราบแก่เจ้าหน้าที่ด้วย ต่อมาคำถามที่สิบ ในกรณีที่คำสั่งทางปกครองเนี่ยอาจกระทบถึงสิทธิ์ของคู่กรณีเจ้าหน้าที่จะต้องให้คู่กรณีมีโอกาสที่จะได้รับทราบข้อเท็จจริงอย่างเพียงพอและมีโอกาสได้โต้แย้งและแสดงพยานหลักฐานของตนแต่มิให้นำมาใช้กับกรณีตามข้อใดอ่าก็หมายความว่า ในกรณีคำสั่งทางปกครองเนี่ยนะครับที่ไปกระทบสิทธิ์ของของคู่กรณีเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องต้องให้โอกาสที่เขาจะได้ทราบข้อเท็จจริงและก็มีโอกาสโต้แย้งนะครับแต่ว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อยกเว้นไม่ให้ใช้บังคับกับกรณีในข้อใด กอไก่เมื่อเป็นข้อเท็จจริงที่คู่กรณีเองได้ให้เอาไว้ในคำขอคำให้การหรือคำแถลง ขอไข่เมื่อโดยสภาพเห็นได้ชัดในตัวว่าการให้โอกาสดังกล่าวไม่อาจกระทำได้ คอควายเมื่อเป็นมาตรการบังคับทางปกครอง งองูถูกทุกข้อ เฉลยงองูถูกทุกข้อนะครับมาตราสามสิบบัญญัติว่าในกรณีที่คำสั่งทางปกครองเนี่ยอาจไปกระทบสิทธิคู่กรณีเจ้าหน้าที่จะต้องให้มีโอกาสที่จะได้ทราบข้อเท็จจริงอย่างเพียงพอและก็ให้คู่กรณีมีโอกาสที่ได้โต้แย้งแสดงพยานหลักฐานของตนนะครับ แต่ว่าความในวรรคหนึ่งเนี่ยไม่ให้นำมาใช้บังคับในกรณีดังต่อไปนี้ นะครับมีอะไรบ้างวงเล็บหนึ่งก็คือเมื่อมีความจำเป็นรีบด่วนหากปล่อยไว้เนิ่นช้าไปเนี่ยจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือจะกระทบต่อสิทธิประโยชน์สาธารณะ อาจจะกระทบต่อประโยชน์สาธารณะ สอง เมื่อจะมีผลทำให้ระยะเวลาที่กฎหมายหรือกฎ กำหนดเอาไว้ในการทำคำสั่งทางปกครองต้องล่าช้าออกไป สาม เมื่อเป็นข้อเท็จจริงที่คู่กรณีนั้น เองเนี่ยได้ให้เอาไว้ในคำขอ คำให้การหรือคำแถลง สี่ เมื่อโดยสภาพเห็นได้ชัดในตัวว่าการให้โอกาสดังกล่าวไม่อาจกระทำได้ ห้า เมื่อเป็นมาตรการบังคับทางปกครอง หก กรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง นะครับนี่คือ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือแนวข้อสอบพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ตรงนี้นะครับเป็นชุดที่สองนะครับ